ในวันที่ชุ่มฉ่ำ มีทั้งฝนทั้งหมอกครับ ใน นู่นนะครับหมอกฟุ้งเลย ขนาดฝนตกยังหมอกฟุ้งเลย
โอ้มุมนี้ก็สวยครับ เราเดินเลาะมาตามหน้าผานะครับ ฟินมาก เป็นภาพบรรยายเลยครับ มาครับเพื่อนๆมาสดชื่นด้วยกัน วันนี้เราจะไปสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสานนะครับ อำเภอวังน้ำเขียว อยู่ในกรมอุทยานแห่งชาติ ทับลานนะครับ ผาเก็บตะวัน ที่นี่ค่าเข้าไม่แพงนะครับถูกมากๆเลย มากัน2คน60 บาท ค่าจอดรถ30 บาท90 บาทครับเพื่อนๆไปครับเราไปหามุมกางเต็นท์แบบฟินๆด้วยกัน
ข้างหลังเห็นไหม มาในชุดหมีน้อย ฮ่าฮ่าฮ่า มารอฝนหยุดแล้วกัน วันหยุดวันนี้คนเยอะครับ แต่ว่าที่เราเห็นนะครับ ทุกเต็นท์เลย เปียกปอนกันหมดเลย น้ำไหล น้ำไหล เนี่ยชุ่มฉ่ำเลย <laughs>
เราไปดูตรงหน้าผานะครับเพื่อนๆครับ โอ้ย นี่หน้าผาที่เรานอนเลยนะครับ สวยงามมาก นี่ครับ ทะเลหมอกครับ นู่นนะครับภูเขา เมื่อคืนที่เราเห็น ข้างล่างนะครับ ตอนนี้มองไม่เห็นแล้วครับ ปกคลุมไปด้วยทะเลหมอกนะครับ ฟินมาก อากาศเย็นๆนะครับไม่ค่อย หนาวนะครับ
โอ้ตอนนี้นะครับ หมอกอยู่ รอบๆตัวเรานะครับ หน้าผานี่มองไม่เห็นเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้เวลา6 โมงเช้านะครับ หมอกฟุ้งเต็มพื้นที่เลย ฟินมาก นี่นะครับดูบนยอด สวย โอ้โหสุดฟินครับเพื่อนๆครับ เมืองในสายหมอกนะครับ เย็นสบาย เมื่อคืนน้ำค้างลงทั้งคืนเลย แฉะหมด นี่ เจอน้ำค้างเมื่อคืน น้ำค้างลงดีนะเรามี นี่ฝ่ายชีกั้นอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหฟินมากครับ นักท่องเที่ยวเพียบ ตื่นกันมา ตอนนี้ยัง keb tawan ไม่ได้นะครับเพราะหมอกทั้งนั้นเลยสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสานนะครับ ผาเก็บตะวัน การขึ้นเขาด้วย <laughs> ควันฉุยๆ พามาดูหลายๆมุมนะครับ มุมนี้ก็สวย มุมนี้ก็สวย เราพามาเดินเลาะริมหน้าผานะครับ สวยมาก คลาสสิกคลาสสิกเลยครับ นอนกัน นี่ ที่แขวนเท่มาก น่ารักดี นี่ที่แขวนอุปกรณ์แคมปิ้ง เท่มาก โอ้นี่สวยมากครับขอถ่ายหน่อยนะครับ <laughs> ต้มกาแฟใช่ปะครับ อ๋อพอดีประดับด้วยไฟเลยสวยเลย น่ารักครับอันนี้ครับ นักท่องเที่ยวแคมปิ้งนะครับ <laughs> อันนี้แคมป์ อุทยานแห่งชาติ อย่างนี้คือเท่าไหร่ครับเนี่ย เต็นท์ด้วย400เหรออ๋อ405 บาท อ๋อมีกลางค่ากลาง5 บาท ไม่แพงครับ เดี๋ยวเราเดินไปทาง ที่พักของอุทยานแห่งชาตินะครับ นี่ครับ ทะเลหมอกสวยมาก โอ้โห นี่มุมหนึ่งนะ นี่ครับ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาตินะครับ โอ้ มุมนี้ก็สวยครับ นู่น เราจะเดินไปที่จุดชมวิวนะครับ สวยทั้งหมดเลย อุทยานแห่งชาติทับลาน กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ นี่เช้า นักท่องเที่ยวเยอะเลยเราเดินมา ประมาณสัก50 เมตรนะครับจากที่พักนะครับ ผาเก็บตะวันนะครับ นี่ครับ6 โมงเช้านะครับ ผาเก็บตะวันนะครับสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสานนะครับ นี่ครับ ทะเลหมอกนะครับ สวยมาก รอตะวันนะครับ